ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์ กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ยังเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะ หลังตัวหนังสือนะครับ พิมพ์สามจุด ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ให้ผมส่งพระองค์พระให้ผมให้ผมรีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ หรือปีสองสี่นะครับ สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่สาม ของวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกนะครับ เนื้อว่านนะครับ สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยเก้า สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ และรุ่นที่สองคือรุ่นพินัยกรรม รุ่นที่สามนะครับ คือเป็นพระเนื้อว่านปีสองสี่นะครับ เขามีการจัดสร้างคือทั้งเนื้อว่านและเนื้อโลหะนะครับสำหรับพระวันนี้นะครับ ผมนำเสนอเป็นเนื้อโลหะหลังตัวหนังสือนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าหลังตัวหนังสือปีสองสี่นะครับ ครับจากประวัติการสร้างนะครับ ปีสองสี่นะครับ สร้างในสมัยที่พระครูสวัสดิ์นะครับ หรือพระครูอนุกูลปริยกิจนะครับ ท่านเจ้าอาวาสรูปต่อมาจากพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ แต่ได้รับการปลุกเสก โดยพระอาจารย์นองนะครับ เจ้าอาวาสวัดทรายขาวนะครับ และเกจิอาจารย์อีกหลายรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อดำวัดตุหยงหรือเจ้าคุณวัดนาประดูนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ได้รับการปลุกเสก โดยพระอาจารย์นองนะครับ จะเป็นพระเครื่องที่นิยมเล่นหากันสูงนะครับ เพราะว่าอาจารย์นองนะครับ ได้รับการถ่ายทอดการปลุกเสกจากพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ ท่านสามารถอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดสถิตณ หลวงปู่ทวดทุกองค์นะครับ ครับ ผมเลยอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เก็บสะสมนะครับ ทีนี้มาดูองค์พระนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อโลหะปีสองสี่นะครับ จะมีสองพิมพ์นะครับ คือพิมพ์ หน้าใหญ่นะครับ กับพิมพ์หน้าเล็กนะครับ ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งนะครับ ของผมเป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ เป็นปีสองสี่ธรรมดานะครับ พิมพ์หน้าใหญ่ แต่สำหรับองค์วันนี้นะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นพิมพ์ปีสองสี่พิมพ์หน้าเล็กนะครับ หลังสามจุดนะครับ ครับ เป็นพิมพ์นิยมสุดของหลวงปู่ทวดปีสองสี่นะครับ ครับ องค์นี้เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เป็นพระในสภาพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ผิวของพระนะครับ จะออก เป็นผิวปีกแมลงทับนะครับ คือพระไม่ได้ใช้นะครับ ครับ องค์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผิวลุ้งนะครับ ที่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ให้ดูครับด้านหลังขององค์พระนะครับ จะมีจุดสามจุดนะครับ ครับ ตรงข้างล่างนี้เห็นชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ด้านล่างนี่ครับจะเป็นพิมพ์สามจุดเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของรุ่นปีสองสี่นะครับครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับมีสองเนื้อนะครับคือเนื้อทองแดงและเนื้อทองผสมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นพระเต็มร้อยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านไม่ผ่านการใช้งานนะครับข้างหลังจะคมชัดเจนนะครับไม่ว่าตัวอักขระหนังสือนะครับและผิวพระนะครับ ครับ ราคาหลัก ราคาประมาณนะครับหลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับสำหรับพิมพ์นิยมสามจุดนะครับองค์นี้แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าท่านหาพิมพ์นิยมไม่ได้นะครับก็เอาพิมพ์หน้าใหญ่ธรรมดาก็ได้นะครับจะประมาณหลักพันต้นๆนะครับถึงหลักพันกลางๆนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะปีสองสี่นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงนะครับทั้งเนื้อว่านและเนื้อโลหะนะครับถ้าเราสามารถเก็บสะสมได้แล้วครับให้เก็บสะสมเลยนะครับถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับแต่องค์นี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับพระเดิมๆนะครับจึงมีสภาพสวยงามนะครับครับให้จดจำนะครับจดจำเนื้อพระนะครับและผิวหน้าครับ ใบหน้าขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ ครับพิมพ์นิยมกับไม่นิยมจะต่างกันนะครับถ้าพิมพ์นิยมนะครับจะเป็นหน้า เล็กนะครับครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับผิวเป็น ผิวเป็นม่วงเลยครับเป็นลุ้งเลยครับครับองค์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับครับคุณอาเก็บไว้อย่างดีเลยครับองค์นี้ครับครับเป็นหลวงปู่ทวดยุคอาจารย์นองนะครับได้รับการปลุกเสกจากพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับและเจ้าคุณวัดนาประดูนะครับหลวงปู่ดำหลวงพ่อดำวัดตุหยงนะครับปลุกเสกหมดนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สามของวัดช้างให้นะครับ ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้เก็บสะสมนะครับ ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังนะครับสำคัญที่สุดคือด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ครับ พิมพ์นิยมนะครับจะมีสามจุดเห็นได้ชัดเจนนะครับจะติดจุดนะครับ ครับ เวลาเราส่องด้วยกล้องส่องพระนะครับจะมองเห็นชัดเจนนะครับจุดสามจุดนะครับเขาจึงเรียกว่าพิมพ์หน้าเล็กสามจุดนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะครับมีการปั๊มเห็นสามจุดและมีเส้นเสี้ยนนะครับองค์นี้สภาพสวยดูง่ายนะครับพระไม่ผ่านมือนะครับไม่โดนอากาศไม่โดนอะไรเลยนะครับยืนเดิมทั้งนั้นเลยครับ ครับถือว่าสวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับราคานี้ประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับปีสองสี่นะครับหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับครับ พิมพ์หน้าเล็กกับหน้าใหญ่นะครับ หน้าตาจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมให้จดจำนะครับ ไว้เลยนะครับนะครับ ครับ ถ้าเป็นพิมพ์หน้าใหญ่หน้าองค์หลวงปู่ทวดจะใหญ่นะครับ ครับ เป็นเนื้อโลหะทองแดงนะครับ แต่ถ้าเป็น พิมพ์เล็กนะครับ จะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่หน้าองค์หลวงปู่ทวดแตกต่างกัน แทบจะชัดเจนแยกแยะได้นะครับ ราคาเช่าหาจะแตกต่างกันครับ องค์หนึ่งประมาณหลักพันกลางๆครับ แต่สำหรับพิมพ์นิยมนะครับสามจุดจะหลักพันปลายถึงหมื่นต้นๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษานะครับ และสะสมไว้นะครับ ครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ครับ มีหมุนเวียนในท้องตลาด เราเช่าหาได้เก็บได้เก็บเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่า เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต่อไปอนาคตจะเล่นหากันสูงนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวันนี้นะครับ หลังตัวหนังสือนะครับ พิมพ์นิยมสามจุดนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาด ประการใดนะครับกราบขออภัยท่านผู้ชมมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์ กาฬสินธุ์ครับ